เปิดเรตติ้งตอนจบดวงตาที่ สาม เห็นแล้วพอไหวไหมเอ่ย ลาจอจบลงไปแล้วสำหรับดวงตาที่ สาม ทางช่อง สาม เอช ดี ละครผีเฮฮาทั้งขำทั้งหลอน นำแสดงโดยพระเอกเจมส์มา และนางเอกมิวนิษฐา โดยผู้จัดหน่อยบุษกรและผู้กำกับเหมียวปวันรัตน์ และแม้จากกระแสโซเชียลจะอยู่ในเกณฑ์ดี แต่กลับสวนกัดเรตติ้ง เพราะล่าสุดมีการเปิดเผยตัวเลขตอนจบคว้าไปเพียงแค่ สองจุดสี่ ด้านพระเอกหนุ่มเจมส์ก็ได้โพสต์ข้อความทิ้งท้ายจบละครว่า ขอบคุณดวงตาที่ สาม ที่ทำให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับผมนะครับ ผมได้เรียนรู้และทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำ ขอบคุณช่อง สาม คุณยุ้ย ที่หาอะไรสนุกๆให้ผมทำเสมอนะครับ ขอบคุณพี่หน่อยที่เห็นแววในการเล่นโรแมนติกคอมเมดี้ของผม ขอบคุณกลุ่มเพื่อนๆนักแสดงทุกท่านที่ทำให้การไปกองไม่ได้เหมือนไปทำงาน แต่เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนทุกครั้งเลย ถ้ามีใครสนใจจ้างพวกเราไปทั้งทีมได้เลยนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนที่รักดวงตาที่ สาม ด้วยนะครับ ขณะที่สาวมิวก็ได้ส่งภาพทิ้งท้ายและขอบคุณ จบแล้วดวงตาที่ สาม มิวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณพี่หน่อยพี่เคน พี่เหมียว คุณเบสเฟรนด์ เดอะแก๊ง พี่อันและนักแสดงทีมงานทุกๆท่าน เลยนะคะ และเป็นเรื่องหมิวที่สนุกกับการไปกองมากๆเลยค่ะ เป็นละครส่งท้ายก่อนไปเลี้ยงน้องมาริน แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ